Harley Davidson PanAmerica หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งเพียง หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น มากับสีน้ำตาล River Rock Grey รถพร้อมใช้งานเลยตามชมครับ ปี๊บเรามีให้นะครับ พร้อมแร็คตรงรุ่น ปี๊บจากศูนย์ แล้วก็ปี๊บด้านบน สามใบครบถ้วนเลย ยางดอกเหลือๆ เต็มๆ ของ Bridgestone นะครับ ขนยางยังมีอยู่เลยนะครับ อ่า ดูตัวเครื่องนิดนึง นี่อยากให้ดูสี สีน้ำตาล River Rock Grey เกล็ดเมทัลลิกงามๆ สวยๆ เวลาโดนแสงโคตรสวยเลยนะครับ ออกสีน้ำตาลเทาๆนะครับ ทองทอง ตัวเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี crash bar จากศูนย์ Harley Davidson มาให้เรียบร้อย การ์ดหม้อน้ำ อ่า จานเบรกปั๊มเบรกใหม่ๆเอี่ยมๆดูยางหน้าครับ ยางหน้าเส้นยังมีอยู่เลย สวยกริบ การ์ดไฟหน้า มีมาให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อย มาดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ยังรอ ครบจบทุกจุด อย่างเราเปิดไว้เร้าใจเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ กิโลนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเราเปิดไว้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเร้าใจเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ